พบค่ะ
มิตรภาพ
โอกาส
ความมั่นคง
คือ the best ครับ
เป็นที่หนึ่ง
ที่สุดค่ะ
เพราะว่า SCB ของเรานะคะ เป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยค่ะดำเนินกิจการมา100 กว่าปีแล้วนะคะ
มีฐานลูกค้าที่มีศักยภาพค่ะ
เมื่อฐานลูกค้าเยอะเนี่ยโอกาสของความสำเร็จเนี่ยก็จะเยอะตาม
Best แห่งแพลตฟอร์มนะครับก็คือเรามีอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับหรือโปรแกรมที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ฐานข้อมูลของลูกค้าต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนเลยค่ะ จะอยู่ใน iPad ของเราอันเดียวเลยค่ะ
มันง่ายมากครับ คนง่ายเลยครับ
เราสามารถบริหารจัดการเวลาการทำงานได้ด้วยตัวเองนะคะ Work Life Balance ค่ะ
มีอิสระในการทำงาน
ผลตอบแทนเยี่ยมค่ะ
ที่นี่เราไม่ดูนะครับว่าใครจะมาก่อนหรือมาหลังนะครับ จะอายุมากหรืออายุน้อย หรือใครมีประสบการณ์มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ เราวัดกันที่ความสามารถนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถเราก็สามารถจะเติบโตในสายงานนี้ได้อย่างดีครับผม
บรรยากาศการทำงานก็เป็นเหมือนเพื่อนมาเจอกันในที่ทำงานนะคะ แล้วก็แชร์ข้อมูลประสบการณ์ต่างๆค่ะทำให้เราค่ะมีความมั่นใจในการทำงาน แล้วก็ไม่โดดเดี่ยวคนเดียวในสถานที่อันกว้างใหญ่อันนี้ค่ะ
และไม่ว่าจะผ่านมากี่วิกฤตนะคะ SCB ของเราก็ไม่เคยปรับลดสวัสดิการที่ให้กับพนักงานเลยค่ะ จึงทำให้พวกเราทุกคนรู้สึกมั่นคง แล้วก็มั่นใจกับการทำงานร่วมกับ SCB ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เรามีทีมที่ดี product ที่หลากหลาย ตอบโจทย์ลูกค้าเพื่อสร้างความมั่งคั่ง เมื่อลูกค้ามั่งคั่ง เราก็จะสำเร็จอย่างยั่งยืน โอกาสดีๆอย่างนี้รออะไร
มาเถอะพี่ดูแลเอง
We are first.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 